ดาวใดเด่นครั้งที่สองนะคะ ของวันเสาร์ที่หนึ่งมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด อาจารย์ยังพูดครั้งที่หนึ่งไม่หมดเลยก็เลยมาต่อให้นะคะ แต่ว่าเรามาเน้นดูดาวเจ้าเรือนกัน พูดถึง ห้าสิบเนี่ยยังเป็นดาวโชคลาภและเป็นดาวการเงิน ครั้งนี้อาจจะแยกกันมาก็ได้ระหว่าง ห้า กับ ศูนย์ ศูนย์ กับ ห้า เนี่ยนะคะ ค่ะ อาจจะเป็น สามห้า สามศูนย์ เก้าศูนย์ เก้าห้า นะคะ แล้วก็ธาตุลม สามหนึ่ง สามเจ็ด แล้วก็กระจุกนี้คือ สองสี่ สองแปด สองหก หกแปด หกสี่ หกสอง นะคะ ดาวชุดสี่องค์เนี่ยสวยนะ และอาจจะผสมถึงหนึ่งเจ็ดด้วยก็ได้ ครั้งที่ผ่านมาอาจารย์ให้แค่นี้เอง ทีนี้เรามาดูดาวเจ้าเรือนกัน พอดาวเจ้าเรือนมาก็เลย สี่เก้า มาแล้วนะคะ สี่เก้า เขาเล็งกันด้วยนะ เจ้าเรือนคือดาวพระพุธ สี่เก้า สามสี่ หกศูนย์ หกห้า นี่เลยดาวเจ้าเรือนนะ แล้วก็ ห้าหก ห้าแปด ห้าสอง ห้าสี่ นะคะ นี่คือดูดาวเจ้าเรือนนะเพราะว่าราศีมีนดาวเจ้าเรือนคือดาวพระพฤหัสบดีเลขห้านะ ส่วนราศีกุมนี่เลขแปดก็คือแปดหนึ่งแล้วก็แปดเจ็ดนี่ถ้าดูดาวเจ้าเรือนจะออกมาในรูปแบบนี้นะ และถ้าดูดวงเมืองแน่มาดวงเมืองเนี่ยศูนย์กับห้ายังเด่น และแปดก็เด่นนะ ก็ระวังห้าแปด แปดศูนย์ไว้สักหน่อยหนึ่ง และสามแปดเนี่ยออกมานานหรือยังก็ระวังสามแปดหรือสามเก้าหรือสามหกไว้ดีๆ เพราะว่าห้าหนึ่งเนี่ยดาวคู่มิตรเนี่ยออกแล้วก็ยังขาดสองสี่สามหกเจ็ดแปดนะคะ ค่ะก็ในครั้งที่สองนี้ก็ขอให้ทุกๆท่านโชคดีถูกรางวัลมั่งคั่งร่ำรวยกันทุกๆท่านนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ